สองตัวล่างเราห้าสี่เน้นเน้นเลย ห้าสี่เน้นเน้นเลย อยากรู้ไหมว่างวดเนี้ย ได้มาจากไหน สามตัวออกแปดเก้าสี่เขาบอกค่ะสามตัวแปดเก้าสี่ห้าสี่นะเราก็เข้าห้าสี่ตรงๆเนาะใครอยู่ในกลุ่มก็จะเห็นนะคะว่าเราลงไปนานแล้วเนาะแนวทางเราลงไปนานแล้วรัฐบาลไทยห้าสี่นะคะ รัฐบาลไทยปีนี้เรายังไม่หลุดนะคะเรายังไม่หลุดเลย ใช้คำใช้คำว่ายังไม่หลุดเลยได้เพราะว่าเพราะว่าเราเข้าตัวฟันเข้าตัวเข้าตัวฟันไม่เข้าตัวฟันก็เข้าตัวเจาะทุกงวด ไม่เข้าตัวฟันก็เข้าตัวเจาะทุกงวดนะคะเรายังไม่หลุดเลยรัฐบาลไทยปีนี้นะเรายังไม่หลุดรัฐบาลไทยเลยแล้วก็ วันสองวันน่าจะได้กลับบ้านแล้วนะคะอีกวันสองวันก็น่าจะได้กลับบ้านแล้วดีใจกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะคะอันนี้รัฐบาลไทยเป็นชุดที่หนูทำเองแล้วก็ลงไปนานแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีพี่เบียร์ค่ะสวัสดีพี่เบียร์ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ อืมโอ้กลุ่มฟรีไม่มีแม่กลุ่มฟรีอ่ะจะเป็นแบบ กลุ่มฟรี กลุ่มฟรีตอนนี้จะมีแต่มิจฉาชีพเนี่ยเห็นไหมมิจฉาชีพขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย
ถึง
โอ้โหพ่อเอาลอตเตอรี่มาหน่อย นี่ เว้ยแล้วไม่มีใครบล็อกให้เหรอวะเนี่ยนั่งทำงานโอ้โหตายแล้วกู แม่ ได้อยู่ลอตเตอรี่ แต่ ได้กี่ใบเนี่ยแป๊บนับก่อนนะสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า หลายผูก ถูกทั้งสามตัวหน้าสามตัวท้ายสองตัว ได้อยู่กี่กี่ท่าสี่แม่จ๋ามีใครแบบ รัฐบาลไทยเราปังกันอีกแล้วเนาะใครที่อยากเข้ากลุ่มใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มแล้วก็อยากเข้ากลุ่ม เข้ากลุ่ม เข้ากลุ่ม ขอบคุณเอ่อแม่จ๋าตอนนี้ถ้าเป็นกลุ่มซื้อสินค้า ถ้าเป็นกลุ่มซื้อของตอนนี้จะไม่ไอ้นี่แล้วนะหนูหนูไม่ได้เปิดให้เข้าแล้วนะเพราะไม่ได้ไม่ได้ทำแล้วก็คือของอะขายตามปกตินะคะเพราะกลุ่มซื้อของพอซื้อไปแล้วไม่ได้ติดบอร์ดแอดมินเขาก็ ป้าขอ ขอรหัสให้หน่อย ในกลุ่มไม่มีเลขนี้เอาคุณลินเขาบอกว่าในกลุ่มไม่มีเลขนี้ ตอบหน่อยค่ะห้าร้อยกว่าคนใครอยู่ในกลุ่มคอมเมนต์ให้อีลินหน่อย ใครอยู่ในกลุ่มคอมเมนต์ให้อีลินหน่อยค่ะ บอกว่าอยู่ในกลุ่มไม่มีเลขนี้มึงอยู่กลุ่มไหนคะอีลิน อยู่กับมิจฉาชีพด่ากูเข้ากลุ่มกับมิจฉาชีพไม่เจอเลขจริงโดเจอเลขปลอมด่ากูว่ากู กูอีกแล้วดิ กูอีกแล้วบ่ อีกแล้วบ่ อ่านเมนด้วยนะจ๊ะ อีลินมึงอ่านเมนด้วยมึงอยู่กลุ่มไหนคะ มึงอ่านเมนนิดนึง มึงอ่านเมนด้วยค่ะนี่พี่อุเมนอยู่ มันมีรหัสเดียวเหรอ เข้าใจเข้าเข้าใจไหมพี่แอนคือเข้าใจไหมพี่แอนนี่คือหนูอะแนวทางรัฐบาลไทยหนูลงไปนานแล้วแล้วหนูโดนแบบเนี้ยทุกวัน คือ ใช้คำว่าเกิดแต่กับกูได้เลยอะคือเวลาหนูลงแนวทางไปหนูให้เข้ากลุ่มจริงไม่เข้าแต่ไปเข้ากลุ่มปลอมไปโอนเงินให้มิจฉาชีพไปโอนเงินให้มิจฉาชีพไปเข้ากลุ่มปลอมไปเข้ากับมิจฉาชีพไปสมัครเว็บพนันไปนู่นไปนี่ไปนั่นแล้วไม่เจอไม่ได้ไม่ได้แนวทางที่เป็นของจริงคือมันเป็นเลขปลอมอ่ะแม่ใน TikTok ก็เต็มไปหมดเลย แต่เวลาแม่ด่าแม่มาด่าหนูนะเวลามาด่ามาด่าตัวจริงเวลามาว่ามาว่าตัวจริงนะ เนี่ยแม่อ่านคอมเมนต์ดิแม่ดูคอมเมนต์ดิ แม่ดูคอมเมนต์ดิหนูจะนั่งโกหกคนได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยมิจฉาชีพคอมเมนต์อย่างเงี้ยแล้วแม่ก็ไปกดเข้ากัน ใครอยากเข้ากลุ่มพิมพ์ดอเด็กแปดสิบแปดจ้ะใครอยากเข้ากลุ่มพิมพ์ดอเด็กแปดสิบแปดค่ะหนูขอรับแค่ร้อยคนนะหนูขอรับแค่หนึ่งร้อยคนนะคะรับแค่หนึ่งร้อยคนนะใครจะเข้ากลุ่มพิมพ์ดอเด็กแปดสิบแปดนะใครจะเข้ากลุ่มพิมพ์ดอเด็กแปดสิบแปดขอรับแค่หนึ่งร้อยคนนะจ๊ะ เหลือเก้าสิบเก้าเหลือเก้าสิบแปดคนค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะ เนี่ย หนูก็จะบอกว่าคอมเมนต์แม่ๆยืนยันให้ เยอะมากแปดสิบแปดบาทค่ะกลุ่ม วี ไอ พี ใครจะเข้าพิมพ์ดอเด็กแปดสิบแปดนะนะคะเดี๋ยวหนูลงรัฐบาลไทยให้นะ ของสิบหก ลงวันนี้แหละ หนูเขียนไว้ให้แล้วค่ะอ่านนิดเดียวเลยค่ะเสียเวลาอ่านนิดเดียวหนูเขียนไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ รัฐบาลไทยให้เร็วมากพี่กุ้งเดี๋ยวหนูลงให้อาจจะลงวันนี้นะพี่กุ้งนะ พี่กุ้งจ๋ารัฐบาลไทยน้องอาจจะลงวันนี้เดี๋ยวโอเคไหมโอเคปะล่ะถ้าจะลงวันนี้อ่ะสมาชิกจะโอเคไหม ถ้าหนูจะลงรัฐบาลไทยวันนี้สมาชิกจะโอเคไหม พิมพ์ดอเด็กแปดสิบแปดแล้วเดี๋ยวเลขบัญชีจะเด้งไปหาค่ะแม่แม่แม่ยุพินจ๋า สิบหกลงวันนี้พี่กุ้งจะโอเคไหมล่ะ ขอบคุณพี่เอกบางบอนค่ะขอบคุณนะคะ ให้หนูลงวันนี้ไหมโอนบัญชีบริษัทค่ะบัญชีจะเป็นบัญชีบริษัทพิรดาบารมีปู่นะแม่ห้ามโอนบัญชีอื่นนะคะห้ามโอนบัญชีอื่นนะโอนบัญชีบริษัทพิรดาบารมีปู่นะบ้านเราจะลงแนวทางเร็วหน่อยนะคะแม่เพราะว่าจริงๆอ่ะหนูมองว่าการลงแนวทางเร็วได้เปรียบนะหาซื้อลอตเตอรี่ได้หาซื้ออะไรได้หลายอย่าง หลายอย่างเลย ถูกสองตัวดีใจมากดีใจด้วยค่ะคุณสาลี่ ในใจก็อยากจะรู้ว่าได้เธอปูเดสกา เดี๋ยวรอซื้อเลยจัดไปงั้นเดี๋ยวหนูลงไลฟ์เดี๋ยวหนูจะทำให้เลยเดี๋ยวลงให้วันนี้แหละรัฐบาลไทย เดี๋ยวรอน้องเอาของมา ใช่ใช่คุณฟอยหนูลงแนวทางเร็วมากเลยนะหนูกล้าพูดเลยนะหายดียังพี่หนึ่งดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเยอะเลยแหละเพราะว่า ต้องใช้คำว่ายายาฆ่าเชื้อตัวนี้เหมือนเราตอบสนองด้วยตอนนี้ค่าเม็ดเลือดขาวว่าปกติแล้วเหลือมีแต่ค่าอาการอักเสบประมาณห้าสิบ จ่ายแล้วเข้ากลุ่มยังไงรอแอดมินในแชทเลยค่ะเดี๋ยวแอดมินจะจะดึงเข้ากลุ่มค่ะรอในแชทเลยนะแอดมินกำลังไล่ต่อ รัฐบาลไทยนะคะขอบคุณนะคะรัฐบาลไทยนะคะปีนี้ยังไม่หลุดเลยใครที่อยากแบบเฮ้ยอยากรู้ว่าแนวทางหนูแม่นไหมลูกค้าลองเข้ารายเดือนก่อนได้เลยค่ะดอเด็กแปดสิบแปดราคาแปดสิบแปดบาทแปดสิบแปดบาทอยู่ตลอดชีพไม่มีใครบล็อกจริงนี่ให้ดู ให้ดูว่ากดบล็อกเอง ที่บอกก็บล็อกกันอะ
เอ้ยบอกอะไรทำ
เนี่ยตาดูกับดูกับตาว่าเขาทำเอง เนี่ยนี่ก็บล็อกเองอีก
ตายตายตาย
แปดสิบแปดบาทลูกค้าลูกค้าเข้าไปลองดูแนวทางได้แปดสิบแปดบาทลูกค้าได้คืนกลับไปมากกว่าแปดสิบแปดบาท แปดสิบแปดบาทลูกค้าได้กลับคืนมากไปมากได้กลับคืนไปอะมากกว่าแปดสิบแปดบาท